ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเจาะโลกเศรษฐกิจกับผมบัญชิตชุมพรเศษสิ่งที่ท่านจะได้รับชมในวันนี้เป็นรายงานพิเศษภาพรวมเศรษฐกิจไทยในรอบปี2,558ที่ผ่านมาซึ่งประสบกับปัญหาภาวะซบเซาอย่างหนักตั้งแต่ไตรมาสแรกจนถึงไตรมาสสุดท้ายติดตามชมได้ในเจาะสถานการณ์ออฟฟิศไทยตั้งแต่ทำออแกไนซ์มานี่นะคะรอบนี้หนักที่สุดเลยค่ะ ทุกอย่างมันดูเสื่องซึมมันดูเหนื่อยเหนื่อยนี่พยายามจะกระตุ้นพยายามจะทําทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะแต่มันไม่ดีขึ้นนะคะคือมองไปทางไหนก็แบบซึมอ่ะเนี่ยรู่นน้องผมดีได้ไหมโะตดแย่อ่ะ่ก็ห้าเขียนตรงไหนอ่ะคือแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยจากกราาวงกลม ถ้าเกิดว่าคณะกรรมาการยังมองภาพไม่ออกเนี่ยเรามาดูกันที่กราฟแท่งนะครับจากกราฟแท่งเนี่ยเราเห็นว่าการเจริญเติบโตเนี่ยเป็นไปเกินกว่าที่เราตั้งเป้าเอาไว้มากเลยนะครับสังเกตได้จากตั้งเป้าตอนนี้ก็อยากจะให้มีหน่วยงานไหนหรือว่าองค์กรไหนที่จะมาให้มันแบบให้มันเนี่ยเออเนี่ย ด้วยสัญญาณทั้งหลายที่กล่าวมานี้ทำให้ประชาคมออฟฟิศไทยทั่วทุกภาคส่วนจึงได้ลุกขึ้นมาร่วมมือกันผนึกกกำลังหาทางออกให้ประเทศไทยหลักด้านเศรษฐกิจไทยให้เดินต่อไปจึงได้ร่วมมือกับศูนย์เพิ่มศักยภาพความเฟรชเพื่อหาทางกระตุ้นออฟฟิศไทยให้ฟื้นตัวและคิดค้นพัฒนาเครื่องมือที่พิชิตความซบเซานั่นคือ Refreshinator One ตามมาด้วย Refreshinator 2อ้าวทุกคนตั้งใจทำงานหน่อยที่สามารถแทรกซึมเข้าไปในออฟฟิศต่างๆได้อย่างง่ายดายด้วยรูปแบบเครื่องถ่ายเอกสาร ชั่นสุดล้ำ Grab Pretty ที่เหมาะกับการแก้ปัญหาเป็นมู่คณะ กับการลงทุนกว่า2 0 0 0 0ืล้านบาทและใช้เวลากว่าครึ่งปีผลปรากฏว่าสมเหลวจึงได้ลองวิธีที่ง่ายกว่านั้นสปอนเซอร์บีเฟรชเครื่องกระตุน้นความตื่นตัวขั้นสูงสุดที่ไม่มีอะไรจะมาต้านความสุ่จของปีเฟรชได้อีกแล้วในโลกนี้โอ้เฟรชจะต้องงาน แล้วครับที่ประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อไปด้วยความสดชื่นสปอนเซอร์ f r r e s h